ตามคำแนะนำของเบจิต้านัปป้านำภาชนะขนาดเล็กออกจากเกราะและปลูกเมล็ดพืชในดิน ทันใดนั้นไซไบแมน 6 ตัวก็ปรากฏตัว โชว์พาวกันใหญ่โตพร้อมที่จะต่อสู้ แล้วตอนนี้ก็จบลง ไซไบแมนเผชิญหน้ากับคุริลิน ปิกโกโล และโกฮัง ขณะที่พวกเขาเตรียมต่อสู้ โกฮังค่อนข้างรู้สึกหวาดกลัวสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเหล่านี้ แต่คุริลินและปิกโกโลสนับสนุนให้เขาป้องกันไม่ให้พวกมันกวนประสาทเขาได้ กำลังใจนี้ได้ผลและโกฮังก็หันกลับมาโฟกัสที่การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า พวกไซเบแมนโจมตีก่อนคุริลินและพิกโกโลเป็นฝ่ายตั้งรับ ในขณะที่โกฮังยืนนิ่งเป็นอัมพาตด้วยความตกใจและหวาดกลัว ขณะที่พวกเขาต่อสู้รอบตัวด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ไซเบแมนตัวหนึ่งจับตัวโกฮังไว้ได้ทันและผลักเขาออกไป และไซเบแมนอีก2ตัวพยายามเข้าใกล้เขา แต่พิกโกโลเข้ามาห้ามปรามไม่ให้พวกมันทำร้ายโกฮังได้